สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ นางค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวด แจ็คเก็ตขนเป็ดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทค่ะลูกค้าคะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า 60-70 ตัวนะคะตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ จักบาทค่ะ
91 92 บาทนะคะ
ค่ะ
91 92 บาทเราขอลูกค้า
ค่ะ
9 ท่าน
ค่ะ
เราขอลูกค้า
6ค่ะ
9 ท่านลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าวันนี้รายการที่ 2 แล้วนะ
ค่ะ
ช่วงบ่ายลูกค้าจ๋าช่วงบ่ายรายการที่ 2 แล้วไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวเรารอลูกค้านิดหนึ่งวันจันทร์ที่สดใสเราขอ 9 ท่าน
11ค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า10 กว่าท่านนะตอนนี้เข้ามาแล้ว
ค่ะ ป้า
ลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่น
โปรยังไงคะ
โปรมาเร็วโปรมาแรงโปรคืนกำไรให้ลูกค้าโปรฟ้าแลบโปรฟ้าผ่าลูกค้าจ๋าโปรพายุอะไรจะเข้า
ค่ะ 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 โอ้ อันไปแล้วพายุอะไรนะพายุอะไรนะ
โอ้พายุลูกค้าจ๋า
โมลามา
ตอนนี้ลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตขนเป็ดนะแจ็คเก็ตขนเป็ดนะลูกค้าปกติราคา
ค่ะ ค่ะ
6,500 บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
6,000 ไม่ขาย 5,000 ไม่ขายกระสอบนี้เดือนนี้เดือนค่ะ
พฤศจิกาค่ะ ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋า เราขายในราคา 4,500 บาทลดไปเลยนะต่อกระสอบลูกค้าจ๋า
ค่ะ
2,000 บาท จากต้นทุนชิ้นหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะ92 บาทเราไม่ขาย
ค่ะ
เราขายในราคา64 บาทเยอะๆจ้า
ปาดลูกค้าจ๋า
อันที่บซอยข่อยนี่หมายถึงบลูหรือว่าจังไดโอ้ยไปต่อค่ะ
ลืม ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายวันนี้ลูกค้าจ๋ามาอีกแล้วลูกค้าจ๋าเป็นโปรโมชั่นอีกแล้วลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตขนเป็ดใส่ได้ทั้งหญิงใส่ได้ทั้งชายมีทั้งแบบแขนกุดมีทั้งแบบเสื้อกั๊กมีทั้งแบบแขนยาวลูกค้าจ๋าอ่านเขาเอ่ยยังเกาะมีทั้งแบบตัวสั้นตัวยาวนะคะลูกค้าจ๋ามีมาหมดอุ๊ยน่ารักเอ๊ะ
ค่ะ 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 เฮ้ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นเป็ดล้วนนะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องแจ้งลูกค้าเลย
เป็ดกาบกาบ
บางตัวค่ะนางค่ะ
ยังไงคะ
มีเป็ดอุ้ยนาต้องใส่นะตัวนี้
เป็ดกาบกาบ
บางตัวมีเป็ดออกมาวิ่งเล่นส่วนมากลูกค้าจ๋าถ้าเป็นขนเป็ดเราขาดไม่ไล่เลยก็จะเป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
Uniqlo
ใช่แล้ว
ต้นทุนต่อตัวค่ะ
64 บาท
4 บาทโอ้ยมันหนายคนแค่เนาะ
ลืม
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว
ค่ะ
64 บาทลูกค้าจ๋าอันนี้เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปหา
ยังไงคะ
อันนี้ให้ลูกค้าเดี๋ยวไปหาหมวกดูนะว่ามันคู่กับอันตัวไห้นยังไงนะคะ
โอ ใช่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เป็นสมาชิกบัคของเรานะคะ
Uniqlo ค่ะ
6,500 บาทวันนี้เราไม่ขาย
ไม่ขายค่ะ
ลูกค้าจ๋ารับไปเลยในราคา 4,500 บาทสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า
อุ้ยมัน คือแบบว่า
สวยอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาโค้ดมาใส่ก่อนต้นทุนต่อตัวค่ะ
ลูกค้าจ๋า 64 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเกรด
เกรดค่ะ
A
เกรดค่ะ
ค่ะเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้าจ๋า
ไปใส่
ปะ บอกอยากบอกอุ้ยน่ารักอ่ะ
안녕하세요
น่ารักมากต้นทุนต่อตัว
64 บาท
64บางตัวสามารถเอาไปขายอัพทำราคา
ได้ ค่ะ
หลักพันนะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งเลยว่าหลักพันนะคะลูกค้าจ๋าแจ้งเลยนะคะอยู่นี่เขาเอาคืองามไม่แห้งเถี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ ป้าลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้ง
ตัวนี้สวยมากอ่ะสีขาวอ่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวสั้นตัวยาวมีคละมา ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเด้อลูกค้าจ๋าช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
มาแล้วเป็ดกับกาบมาแล้ว
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นของเราค่ะ ลูกค้าจ๋าแจ็คเก็ตขนเป็ด ลูกค้าจ๋าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ ไซส์คละไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์
ค่ะ
S มีมาไซส์ M มีมาไซส์ L มีคละเคล้ามานะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋า Uniqlo จ๋า
ค่ะ
เอาขึ้นเพนหลายแท้ลูกค้าอย่ารอช้าสำหรับสมาชิกโอนยอดเพียง
ป้า ค่ะ
4,500 พอ
ค่ะ
ไม่ต้องโอนมา
ค่ะ
6,500 ขนเป็ดแท้นะ
ค่ะ
ขนเป็ดแท้นะลูกค้าจ๋าถ้าไม่แท้อาจจะค่าบุกนวมมาหลง
ป้า ค่ะ
หลงคนคัดแยกเร็ว 3-4 ตัวประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะ
ป้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเรา 6,500 ไม่ต้องจ่ายค่ะลูกค้าจ๋าจ่ายเพียง
ค่ะ
4,500 บาท ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะลูกค้าจ๋าใส่ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ ได้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นแบบว่าอันโอกาสเที่ยวไหมหน้าท่องเที่ยวไหมลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเนาะภาคอีสานเนาะลูกค้าจ๋ากาญจนบุรีก็หนาวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าปื๊
อีสานก็หนาวอีสานก็หนาวสารคามก็หนาว
ด อะ ว้ายตื่น
เว้ย
อะไรอยู่ในนี้
เหมือนพี่วันนั้นเลยไม่มันเป็นผ้าชนงชนามันเป็นเช็ดชู่
อะไรอยู่ใน
มันเป็นเช็ดชงเช็ดชู่
ถุงมือลูกค้าจ๋า
วันนั้นก็ตื่นแบบสิละตื่นแบบสิเลย
ถุงมือของแคปป้าด้วยลูกค้าจ๋า
ว้า ลูกค้าจ๋า
เอาใส่ไปคืนนะ
คืนแล้วอุ้ยแก๊
คืนแล้ว
ป
ป้า
แก๊ปมีมา Uniqlo มีมา
มาค่ะ
ลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าหลากหลายกันเลยทีเดียว
ค่ะ หลากหลายมากอะ
อย่ารอช้า ชอบก็
ลูกค้าจ๋า
หมวกมีคู่ไหม
สยโยนาระ
น่ารักอ่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยต้นทุนสมาชิกบัคของเรา 64 บาท ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบบนี้ CF ให้เร็ว CF ให้ไวกระสอบนี้ 6,500 บาท ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคของเราเหลือเพียง 4,500 บาทเท่านั้นลูก่ค้าจ๋าแนะนำเลยป๊าด
ใช ค่ะ ลดไปเลยนะต่อกระสอบลูกค้าจะ 2,000 บาท
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อาจจะมีคละค่ามาบ้าง
ป้า ได้ค่ะ
จะเยอะจะน้อย
ค่ะ
นะคะลูกค้าค่ะสังเกตเราสองคนนะ
ป๊า ดอาดิดาส
เหมือนหิมะจะตกเลยอะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวขอลองตัวนี้หน่อยนะโค้ดยาวๆ
อุ้ย ยังอยากไปเลยแหม่อยากไปญี่ปุ่นอยากไปเกาหลีอยากไปไซกระไดว่าแต่ให้มีอันอากาศหนาวแล้วก็ใส่สุดจังสี่แหม่ลูกค้าจ๋างามแห้งลูกค้าจ๋า64 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
64 บาท CF ให้เร็ว CF ให้ไวต้นทุนต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว
ค่ะ เบาบาง
64 บาทลูกค้าจ๋า
เป็นเนื้อผ้าอะไรนะที่เบาบาง
ค่ะ
แต่ว่าใส่แล้วอุ่นคือขนเป็ดนะคะลูกค้าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เหมือนที่แจ้งบางตัวนี่มีเป็ดออกมาวิ่งเล่นนะ
กราบ
ดีนะไม่มีเสียงถ้ามีเสียงแล้ววิ่งใครวิ่งมันนะ
เลยใช่ไหมคะ โอ้ กราบเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแนะนำให้เร็วให้ไวสินค้ามีจำนวนจำกัดลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นของเดือน 11 โปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกาค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากลูกค้าจ๋าสนใจหมวดนี้ CF ได้เลยกระสอบนี้ CF ได้เลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เป็นสมาชิกในราคา 4,500 ไม่เป็นสมาชิกในราคา 6,500 ลูกค้าจ๋าต้นทุนสุดคุ้มค่ะ
ค่ะ นางค่ะ
ยังไงคะ
หนาวมากหิมะกำลังจะตกค่ะลูกค้าค่ะ
ป้า ขออันเขาเรียกอะไร
หนาวมากแต่ว่าบางตัวมันของนางนะลูกค้าค่ะแต่ว่าบางตัวมันอาจจะมีแบบว่า
ค่ะ อาจจะมีหมวกนะคะ
หมวกต้องหาไปอันนี้ใช่ของเขาไหมอ่ะ
ใช่คนละสี
เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูนะคะลูกค้าค่ะอาจจะมีเป็นคู่ของเขานะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าสนใจกระสอบนี้ CF ให้เร็ว CF ให้ไวลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
4,500 บาทสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะลูกค้า
สวยอ่ะ ค่ะ
F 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 ลูกค้าจ๋า
โอ้ ย
F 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 ลูกค้าจ๋า
เป็ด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 ลูกค้าจ๋าอุ้ย
อย่ารอช้าสวยอะเอาคืองาม
สีส้ม
เอาแต่ละคนมาฟังกันเลยเด้แต่ละคนมาฟังกันได้สีช่วมไปเลยนะ
สีส้ม Uniqlo
สวยอะ สวยอะ ลูกค้าจ๋าแต่บางตัวเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าจ๋าสังเกตนะบางตัวอาจจะมีทั้งแบบหมวกคู่เขาไม่คู่เขาบางตัวเขาจะสิเป็นแบบนี้แล้วก็ถอดออกมาเลยได้ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ลูกค้าไปหาคู่อีกรอบนึงเด้อหนูก็จะหลุดให้ขึ้นคือเก่าบางตัวเขาอาจจะไม่มีหมวกนะคะนาง
ค่ะ
หมวกเขาก็อาจจะหลุดอยู่แถวๆนี้สวยมากตัวนั้นน่ะสวยดำ
สวยอ่ะ เงาวับเลยเป็นสีดำที่เงามากลูกค้าจ๋าเห็นบางๆแบบนี้แต่อุ่นนะลูกค้าจ๋าด้านในอุ่นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตขนเป็ดลูกค้าจ๋าแนะนำเลยลูกค้าจ๋าเอาไปซักรีดดีๆเปิดเป็นร้านเช่าได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับแบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นร้านเช่าได้นะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋านางค่ะทอมมี่
ยังไงคะ
ทอมมี่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ทอมมี่อ่ะอันนี้แบบว่าเราประมาณการนะเดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยโค้ดตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ป๊า ด
ขอปิดท้ายด้วยโค้ดตัวนี้
งามแห้งลูกค้าจ๋า
อ่ะ โอเคนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เราประมาณการนะคะเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบเรื่องรายละเอียดนะคะลูกค้าค่ะว่าแบรนด์ตัวไหนไม่แบรนด์ยังไงเป็ดแท้ไม่แท้ยังไงส่วนมากจะเป็นเป็ดแท้อาจจะไม่ใช่เป็ดคะมาบ้าง 2-3 ตัวที่เราเคยเจอนะคะ
ค่ะ สวยสวยสวย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะลูกค้าคะทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตขนเป็ดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,500 บาทค่ะน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า 60-70 ตัวตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า 91-92 บาทค่ะ ค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นโปรมาเร็วโปรมาแรงลูกค้าจ๋าโปรต้อนรับเดือนพฤศจิกายนปี 63 ก็ว่าได้ลูกค้าจ๋าจากปกติราคา
โอ้ย
6,500 บาทเราไม่ขายนะสำหรับสมาชิกบัคลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคค่ะลูกค้าจ๋าลดต่อกระสอบไปเลย 2,000 บาทลดเหลือ 4,500 บาทสำหรับสมาชิกบัคจากต้นทุนชิ้นหนึ่ง91 92 บาทค่ะลูกค้าจ๋าลดเหลือค่ะ
64 บาทค่ะ
ลดเหลือ 64 บาทจากต้นทุนต่อตัว 92 บาทเกรด A ยั่วๆขนเป็ดแท้ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามเข้ามาหน้างานนะคะช่องทาง YouTube นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ